สวัสดีครับผมแฟนคลับพัตต้า สวัสดีแฟนคลับชาวชลบุรีด้วยนะครับผมและจังหวัดใกล้เคียง วันนี้พัตต้าจะมารีวิวชุดแต่งสำหรับ New Fortuner TRD-2 นะครับ ลำนี้เป็นของแฟนคลับจากชลบุรีน้องโจนะครับผม วันนี้จัดชุดเต็มนะครับ คันนี้จะลงด้วยชุดแต่งอของ New Fortuner TRD-2 นะครับผมรุ่น XT นะครับผมสี่ชิ้นรอบคันแบบตัวท่อเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวแฟนคลับดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สี่ชิ้นรอบคันนะครับผมแล้วก็เสริมกระจังหน้า TRD นะครับ พร้อมด้วยตัวอักษรนะครับผม มันก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือมุมด้านหน้านะครับผม แฟนคลับลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้รถก็จะเจียวจ้าวนิดนึงนะครับผม มุมด้านหน้าสวยงามมากครับ อันนี้คือเป็นมุมระยะไกลนะครับผมผมยืนอยู่ประมาณสักห้าเมตรได้แล้วก็ซูมเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ หล่อมากครับรูปนี้ ตัวนี้จะเป็นลิ้นหน้านะครับผมตามนี้เลยนะครับลงมานะครับ สีตามตัวรถตัดตัวโทนด้วยสีดำนะครับแล้วก็จะมีเพจสีแดงนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัดด้วยสีบอลนะครับ อันนี้แฟนคลับจากชลบุรีน้องโจนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่มาอุดหนุนพาสต้า ตัวนี้จะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับของเติร์สสตูดิโอนะครับ Vazooma ตรงนี้จะเป็นตะแกรงนะครับผม ตะแกรงสีดำ ตรงนี้ครับ ส่วนตัวกระจังหน้าตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยด้านหลังกันเลยนะครับผมสำหรับ New Fortuner TRD-2 นะครับกับชุดแต่งรุ่น XT หล่อมากครับผมชุดนี้ เวลานี้ประมาณเกือบสี่โมงแล้วนะครับผม แสงก็จะออกโทนสี ส้มๆนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวแฟนคลับดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูมุมด้านหลังเพราะว่า รุ่นนี้จะสวยมากนะครับผม
แกนะครับไข่ไก่มาครับไข่ไก่ แผงละหกสิบ
เดี๋ยวเราไปดูมุมด้านหลังตรงๆนิดนึงนะครับ
แผงละหกสิบบาทมาแล้ว
มุมหลังตรง ตัวนี้สปอร์ตนะครับผมมาด้วยตัวท่อคู่แฝดนะครับผมฝั่งละสองใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ตามมาเลยครับ วันนี้ช่างพูดน้อยนิดนึงนะครับผมติดงานทั้งวันเลยครับวันนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นท่อนะครับผมสี่ใบ ตัวนี้เป็นตัวทับทิมครับ สะท้อนแสง สีตามตัวรถนะครับตัดตัวโทนด้วยสีดำและตัวนี้จะเป็นสีบอลเงินนะครับผมตัดให้ดูเด่น ตัวนี้รุ่น XT ครับผม ตามนี้นะครับ ส่วนตัวครอบบันไดนะครับผม คันนี้จะติด กุล้อก็ติดนะครับผมมีกุล้อ มีครอบบันไดแบบสลองนะครับผม สามารถเหยียบตัวเดิมได้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีปูพรมอีกนะครับ มีปูพรมนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปไว้ให้ดูด้านหลังดีกว่า สำหรับแฟนคลับพัตตานะครับผมท่านใดใช้รถรุ่น TRD-2 อยู่นะครับผม สนใจแนวการแต่งรถสไตล์นี้ ทักเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ ติดต่อที่พัตตาได้ทั้งเบอร์โทร เฟซ ไลน์นะครับ อันนี้ผมใส่ข้อมูลไว้ให้ด้านหลังนะครับผมท่านใดสนใจ ทักเข้ามาปรึกษาได้เลย สำหรับคันนี้สวัสดีครับ